เอาตอตัวนี้ออกเนาะ
โดย
เอาตอตัวนี้ออกแล้วก็ อัน เดี๋ยวสิเอาผ้ามาพันออกให้มันกว้างหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ หม่องนี่แหละ หม่องต้นเชือกนี่แหละ อันนี้ก็มัน เพราะว่าบ่ขุดลงเลิกก็ได้ล่ะ แบบว่าเฮาตัดพอดีให้มันเพียงๆ ซี้นะ อย่ามันโลมเด้ ก็เหื่อออก มื่นเนาะ จะผ้ากะ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่ที่พักที่เซาของทางเอื้อยเวียงเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พร้อมบรรยากาศตอนช่วง 3 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้กะยังอ้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางเฮาสิถางทางรถเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะ อันรอทางอันรถเพิ่นมาส่งดินบล็อกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาสิถางหม่องนี้เนาะ ให้มันกว้างขึ้น แล้วกะเวลาเพิ่นมาส่งบล็อกแล้วกะให้เพิ่นถอยเข้าหม่องนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าตัวนี้นะ พอดีตันทางพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันแร่กับทรายนี่เนาะ เพิ่นเข้าไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย คันว่าสิหลืบไปทางหน้าอีกอะ มันโลมซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เลยเทหม่องนี้เลยพี่น้องเอ้ย อันเป็นพวกแร่พวกทรายนี่เนาะ แต่ว่าทางเฮาก็สิให้ทางน้องเดือนเพิ่นส่วนเข้าไปทางในอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้านเวลาฝนตกฝนรินมานะ ย้านว่ามันไหลไปตามคลองน้ำหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เดี๋ยวบ่าวแสนสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย พอดีนะเนาะ อันทางรถเพิ่นถอยเข้ามารถพอดีสรุปลงนี่โลดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าสิเดินหน้าไปกะ มันกะแฮ่งสิคอดตื่มหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยให้เพิ่นเทลงไว้นี่เลยพี่น้องเอ้ย ก็พอดีตันทางเลยเนาะ <laughs> ดินมันโลมพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าดินบ่โลมนี่ก็สิหลืบไปได้อีกอยู่เนาะ อันนี้บัดมันมาเสียหลักหม่องนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลาเพิ่นถอยหลังมาปุ๊บนี่ มันสิเป็นคลองน้ำเด้เนาะ นี่ใส่น้ำไปเลยนี่ มันโกน มันโลดบ่ได้จังหวะ มันก็เลยบ่ได้แฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยไล่แต่ส่ำนี้ ไล่แต่ส่ำนี้ก็เลยถอกไว้นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิให้ทางน้องๆ เพิ่นส่วนเข้ามาไว้หม่องบริเวณนี้ บ่ให้มันไหลไปตามคลองน้ำตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามว่าฝนตกเนาะ เดี๋ยวสิให้ทางน้องเดือนเพิ่นไปซื้อเสียมส่วนมา แล้วก็ส่วนเข้ามาไว้อีกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าคำว่าดินแร่อยู่นี่นะ มันก็สิไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นดินทรายแหละ เวลาฝนตกมาแล้วมันไหลไปเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่เสาเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้เห็นทางบ่าวเตียงเพิ่นมาจ่ายเงินค่าเสาอยู่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเดือนเพิ่นเอาลุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีน้องเดือน
โดย สบายดี
โดย โดย โตเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่โลมอีกบ่เนาะ <laughs> เสี่ยงอีกได้เนาะนี่ก็เนาะ
โดย
แต่เบิ่งตามที่ว่าเบิ่งหม่องสถานที่นี่ก็คือจังหวัดแน่นอยู่เด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่าคำว่าบัดรถหนักนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้เนาะ มีแต่ว่าเอาตอตัวนี้ออกเนาะ
โดย
เอาตอตัวนี้ออกแล้วก็ อันทางหม่องใดแน่น้องเดือน หรือว่าเอาตัวนี้บ่ออก พันได้บ่นี่ แจนี่ได้อยู่เนาะ เฮาพันแบบว่าให้มันกว้างขึ้นเนาะ เดี๋ยวสิเอาผ้ามาพันออกให้มันกว้างหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ หม่องนี่แหละ หม่องต้นเชือกนี่แหละ อันนี้ก็มันติดกับแลนเลยนะพี่น้องเอ้ย เฮาสิทางให้มันแปนหน่อยนึงแล้วก็ให้มันกว้างเนาะ เวลารถเพิ่นมาแล้วก็ให้เพิ่นถอยหลังเข้านี่เลย แล้วก็เอาก้อนบล็อกมาเรียงไว้นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
ยัง
<laughs> จะว่าจะม่วนไปจักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังพักเที่ยงอยู่บางเทื่อก็เนาะ ไปพักช่วง บางเทื่อเพิ่นอาจจะพักผ่อนซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เที่ยงนี่กายเที่ยงแล้ว เจ้า อากาศอ้าวๆ ร้อนๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย เป็นจกไว้ร้อนบ่น้องเดือน
บ่
เออ บ่ได้ร้อน <laughs> ตัวนี้บ่ที่ว่าบ่าวเฮ็ดดีมใช่นะ แม่นบ่ เบิ่งดูหะ เบิ่งดูหะ เพราะว่า บ่แม่นบ่ คนโต
คิดว่าของน้องนุ่งบ่แม่น
ของน้องนุ่งบ่ เออ ของเจ้าอันแหละตัวนี้นะ เออ เพราะว่ามันร้อนได้กินนี่นะ
บ่
แม่นบ่ เอาอันนั้นใส่อยู่กินนี่ละ ถ้าว่ามันร้อนก็จั่งเฮ็ดใส่ใหม่อีกเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้าเฮาเด้จ้ะ เอามาแล้วบ่ผ้า
ยัง
ยังบ่ เดี๋ยวว่าสิพันออก เพราะว่าบ่ขุดลงเลิกก็ได้ล่ะ ไอ้แบบว่าเฮาตัดพอดีให้มันเพียงๆ ซี้นะ อย่ามันโลมเด้ เออ อย่ามันโลม เพราะว่าถ้าว่าขุดลงไปเลิกแล้ว อย่ามันชุบลงมา มันสิโลมพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิแปลงทางไว้ก่อนเนาะ รถเพิ่นมาแล้วก็พากันเข้ามาเลยซี้นะ จั่งบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ย รถเพิ่นมาฮอดแล้วก็ให้เพิ่นถอยจาดเข้ามาเลยซี้นะ แปลงทางไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ลืมปิดฝาเลยเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะ ครับว่าเพิ่นมาก็ครับว่าเพิ่นเข้ามาฮอดพี้ก็ให้เพิ่นถอยมาฮอดพี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ แต่ว่าหากฟังเสียงเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเข้ามาได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ มีแต่ว่าเฮาขนต่อๆ กันมา ขนส่งต่อกันมาเรียงไว้เนาะ โธ่ ลองดูบัดนี้ ขวานขาดอยู่บ่ เอาผ้าพันขาดอยู่บ่ หรือว่าเอาขวานบ่ <laughs> เอาขวานบ่ล่ะ เออ มา ว่าสิพันถ่าซั่นนะ <laughs> เบิ่ง ฟันเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวถ้าเอาขวานก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวบ่าวแสนสิถางป่านำมื้อนี้แหละ ถ่าเนาะ ถาง ก็เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ถางให้มันแปนแล้วก็ให้เพิ่นเข้ามานี่พี่น้องเอ้ย เอาว่าให้เพิ่นถอยรถเข้ามานี่เนาะ จักสิเป็นแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จักว่าสิโล่มบ่จักเนาะ <laughs> เพราะว่าฝนกำลังขาดหม่องหนึ่งนี่นะพี่น้องเอ้ย กำลังมั่งหม่องหนึ่งนี่เนาะ ก็เฮาก็เลยหาโอกาสนี้สั่งมาเลย นี่ เอาต้นนี้ออกแล้วก็ถางซีนๆ ทางนี้นั่นก็ได้แล้วเนาะ อ๋อ ลมอยู่พี่น้องเอ้ย ขุดลงอีกบ่ล่ะ ได้บ่ขวาน
บ่ได้
เอ้า
เอาเมือไว้อยู่เฮือน
เออ เมือไว้เฮือนแหละ
โดย
เออ เฮาบ่ได้กับฟ้าเฮานี่แหละเนาะ เบิ่งอยู่ จับกล้องให้ว่าก่อน เดี๋ยวว่าสิพันลงเบิ่ง เอาผ้าคลุมลงไปก็ได้ มา เดี๋ยวซอยทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห มันฮ้อนเนาะ <laughs> เอ้าขนาดเด้มื้อนี้นะ เบิ่ง จะเตะเนี่ยโอ้ยเนาะ บ่แฮงได้พี่น้องเอ้ย ต่อได้น้อยน้อยเนาะ แต่ว่าแก้วนี่ยังมีหลายอยู่เนาะล่ะเนาะ แต่ว่าเศษน้อยมันเนาะ เบิ่งก่อน หาจังหวะเพิ่นก่อน อ๋อ โต ง่ายอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งก่อน จังหวะเพิ่นก่อนเด้อ <laughs> เป็นตาขาดง่ายบ่เนาะน้องเดือน
มีขวานละไคแน่เนาะ
ฮะ
คันมีขวานละไคแน่
แม่น จะมีขวานน่ะสิไวอยู่เนาะ เพราะว่าคาตอตัวนี้พี่น้องเนาะ เอาตอตัวนี้ออกแล้วก็กับตัวนี้เนาะ ยันว่าตีนรถไปถืกแล้วก็ยันมันไปบ่ได้สินะ สองตอ เอาออกสองตอก็โอเคแล้ว ได้แล้ว ก็เหื่อออก มื่นเนาะ จะพากะ ใครจะว่าล่ามผ้าเป็นเหล็กเพิ่นเจาะ ไอ้เพิ่นติด เพิ่นจอดเอาไว้เลยเนาะ บ่ย้านมันหล่น อ้าวโธ่ ฮ้อนแบบแสบๆ อีหลีเด้พี่น้องเอ้ย แดดนี่เนาะ ขาดแท้นี่ เบิ่งก่อนเด้อ หาอีกก่อน หาลายเพิ่นอีกก่อน อยู่ว่าสิบ่ขุดออก คือยังใหญ่อยู่เนาะ อีกบาดนี้ โอ้ย แต่ว่าบ่เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย กลนต่ออีกเนาะ มาช้างบาดนี้ เฮ้ย ย่างแก้มา ระวังเด้อ ตีนน้อยเจ้าหน่อยเด้อ ไปดีก่อนไว้
ไปดีไว้
จ่ายก่อน
ผู้จ้าไว้
เพิ่นฮอดแลด <laughs> ฮอดแลดครับ บ่จ่ายซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแฮงอีหลีอันนี้ โต เพิ่นถอยเข้ามาจวดหม่องนี้แล้วก็เอาบล็อกลงพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน ทางก่อน ซอยทางน้องๆเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่ามันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลมอยู่ดอกเนาะบัดนี้ จวดเข้ามานี่ เอาอีกต่อนี้ ปาโต ลดไขมันได้เติบน้องเดือนเด้อ <laughs> ลอยได้เติบได้พี่น้องเอ้ย โต นับเลยครับ อึ๊บ นี่ โอเค บาดนี้ เออ ตีนรถได้นี่เนาะ แหลมซับ นี่ก็ไม่ โต สะเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โห บ่ได้เหือออกไปที่รถเลยเด้ น้องเดือนเด้ โต อากาศมันเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไล่บ่น้องเดือนซำนี้ หรือว่าเอาออกอีกต้นนี่เนาะ
โดย
เดี๋ยวให้ทางน้องเดือนเปลี่ยนไปนี่พี่น้องเอ้ย ลอยหลายเติบบ่ซั่นกะ <laughs> เอาออกอีกต้นนี่ก็พอได้หลายกว้างแล้ว โอ้ น้องเดือนเพิ่นพันผ้าเบิ่งซ้ายได้พี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> เคยบ่คือกันเนาะแต่ละคน แต่ว่าก็ไม้ขาดคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันเด้ โอ้ ดีเลย เพิ่นถอยรถก็มาจวดเข้ามานี่เลยกะ โต เดี๋ยวจะให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อน้ำเย็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ทางน้องเดือนเพิ่นไปซื้อน้ำเย็นแล้วก็ซื้อเสียมส่วนมาหลายๆ
โดย
เอามาพี้ก่อนน้องเดือน ก็คือสิไล่แหละซำนี้เนาะ คือสิได้อยู่พี่น้อง ได้เนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
เพราะว่ามันก็บ่ได้นั่นปานใดนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาเงินให้น้องเพิ่นก่อน ตัวฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย เด้อน้องเดือนเด้อ อันไปซื้อน้ำเลยล่ะเด้อ ซื้อน้ำเย็นๆ แล้วก็กับอันซื้อเสียมส่วนเด้อ โดย มาไว้ส่วนดินทรายเฮาหั้นนะ โดย เสียมส่วนสองอัน 200,000 เนาะ เป็นเงินของทางแม่เคพอจีคือเก่าเด้อล่ะเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซื้อน้ำเด้อ
โดย ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี เฮ็ดหน้าที่การงานหยังก็ขอให้เพิ่นรุ่งเพิ่นเรือง สาธุ
โดย โดยเนาะ อากาศมันร้อนหลายเนาะ
โดย
เอาเงินให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อน้ำ แล้วก็อันซื้อเสียมส่วนเลยล่ะเด้อ
โดย
สองอัน มาไว้ส่วนดินทรายเข้าไป มื้อนี้คือสิบ่ได้ส่วนดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันได้มีล่ามเนาะล่ะเนาะ
โดย
ต้องได้สั่งเอาล่ามซะก่อนพี่น้องเนาะ ซื้อมาสองอันได้ล่ะเด้อ โดย เข้าไปประมาณจักนาที ไกลเติบบ่
จักหน่อยก็ฮอด
โดย โดย ไปซะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางเฮาก็คือสิได้ถางได้แหละบัดนี้ ได้แหละซำนี้เนาะน้องเดือนเนาะ
ได้แล้ว
เอาอันนี้ไปอันก่อนละ เอาไว้ทางข้างๆ ไว้ก็ได้ พอดีรถเพิ่นมากับเพิ่นถอยหลังเข้านี่เลยนะ ถ้าว่ากล้าว่าคันคือว่าเฮา มันบ่คายคือนี่นะ ถางเพิ่นให้เพิ่นอยู่นี่ก็ได้เนาะ <laughs> บ่คิดว่ามันสิคานะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็มันแก้ไขบ่ทันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้ลงไปแล้วซี้นะ เพิ่นได้เข้าไปแล้วนะ ถ้าสิออกถอยออกมาก็มันสิคอดอีกซี้นะ ก็เลยพากันมานี่เปลี่ยนใหม่บัดนี้ เพิ่นมาก็เพิ่นถอยจวดเข้านี่เลย เก็บอันนี้ออกก่อน เพราะว่ามันง่ายแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นขนเพิ่นหยังก็มันตั้งไว้นี่เลย เฮียงใกล้เสาเลยนะ มีแต่ว่าถ้าพังบัดเพิ่นมาเนาะ
โดย
<laughs> ไปน้องหล้า บัดนี้พอแล้ว เฮาบัดนี้มีแต่ว่าพักผ่อนซะก่อนเนาะ มันฮ้อน ฮ้อนแฮง <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง เพราะว่าก็บ่ได้ทางหลายปานใด เพราะว่ามันมีแต่ต่อหนึ่งเนาะ มีต่อนี้ครับ อีกต่อนี้ สองต่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นถอยรถเข้านี่มันจั่งสิได้สะดวกแน่นะ โธ่ เบิ่ง ลองช่วยหน้าเบิ่งเย็นๆ เบิ่งก่อนนะ เจ้าสิหยุ่มบ่
โดย
เอาว่าสิช่วยให้ได้บาดนี้ บ่มี
ใส่กระมัง
แม่นๆ อันเจ้าจับกล้องแล้วก็ได้มา ว่าสิหยุ่มเองก็ได้ อาบน้ำก่อนบ่ต้าเอ้ย ข่อยฮ้อนแฮงกินนี่นะ ข่อยไปออกแฮงงานมา
ออกแฮงงานมา
แม่น ฮ้อนดีได้บ่ต้าเอ้ย อ๋อ เจ้าลองไปเบิ่งแหน่ คือว่าได้แล้วแหละเนาะ
พอแล้ว ก็เป็นจังได๋บ่แสน รถแห่รถทรายน่ะ โทรเช็คเพิ่นเบิ่งดู
ยังว่าเด้อ เดี๋ยวสิโทรเช็คเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเข้ามาบ่มื้อนี้
ไปมื้อใหม่
แม่นๆ ซั่นก็ได้ เดี๋ยวสิโทรเช็คดอกเนาะ กะว่าเพิ่นได้เข้ามาบ่เนาะ หากนี้ก็ยัง 3 โมงเองเด้ เออ โอ้ยเนาะ สั่นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สั่น เย็นคักเนาะ น้ำใหม่ๆ นี่พี่น้องเอ้ย เอา บัดนี้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายบัดนี้ เฮ็ดเวียกฮ้อนๆ มาก็มา อยากอาบก็ได้ หรือว่าช่วยหน้าช่วยตาพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าใจทางน้องเดือนเพิ่นเนาะ โดย ไปล่ะเนาะ ไปชวนน้องนุ้งไปก็ได้เด้อ โดย ไปกับน้องนุ้งเนาะ ซื้อน้ำเย็นๆ มากิน เป๊ปซอกเป๊ปซี่อะไรพี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็อันซื้อเสียมส้วนนำสองอันเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ เอา โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปเคลียร์ทางให้รถใหญ่เพิ่นเข้ามา รถส่งบล็อกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งช่วงประมาณ 3-4 โมงเนาะ ว่าเพิ่นสิเข้ามาฮอดจักโมง เพราะว่าตอนนี้ก็อากาศร้อนแฮง แล้วก็ค่อนข้างที่ <laughs> ทางก็ลำบากแหน่นิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ค่อยเข้ามาซี้นะ เดี๋ยวสิให้ทางเอื้อยเวียงเพิ่นโทรเช็คเบิ่งเนาะว่า เพิ่นสิมาฮอดจักโมงแล้วก็สิมาบ่มื้อนี้นะ ถ้าว่าเพิ่นบ่มาก็เป็นมื้อใหม่ ถ้าว่าเพิ่นมาก็คือเฮาก็สิได้ลงบล็อกลงหยังช่วยเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดทางบ่าวแสนเองขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาสั่งแร่สั่งทรายสั่งบล็อกมาให้กับทางน้องเดือนเพิ่นมื้อนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ